ช่อน
อินซีใช่
ฮะ
อินซี
อิซีหรือช่อนวะ
อินซี
อิซี
ใช่
นะพี่ มาเอา
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตามมาตามมา โอ้ย
โอ้ยหู
หูช้าง
เอาเฮ้ยตะขอไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้นเอาเฮียกออีซีไว้
ว่าทำไมหูช้างมันตามมา
อีซีเฮียกอได้กอ กอได้กอการพวก โอเคยังไม่ก่อนลูกระวังตะขอเอาขึ้นมา ไปหยุดไหม กอได้กอยาวเลย ฮะ
อ๋อมันติดคันหลังนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ ต่อไป ต่อไปพูนไปนู่นแล้วไปแล้วออกไปแล้วช่างมันช่างมัน กออีกกออีกมันนี่ไป เดี๋ยวไหนเซตเบรก อะ โอเคอยู่ ใช่เลย ตั้งคันตั้งคันเลยเชิดไว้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  กอได้กอ เดี๋ยว เอา ไอ้ขวดอันนี้ขวดโค้กของใคร ขวดโค้กเนี่ยขวดโค้กใคร
ไม่รู้ เบ็ดนี้เบ็ดคันนี้
ขวดโค้กเก็บขวดโค้กเก็บ ขวดโค้กเก็บขวดโค้กเก็บ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนพอวิ่งออกไปนู่น
เออ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
บีก่อไปเรื่อยก่อไปเรื่อย
ก็ไปเรื่อย
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ ว่าเรือบ้างนี้
เฮีย ไอ้ตะขอยาวเราอะเตรียมตะขอยาวอะ ตะขอยาวอะตะขอที่เกี่ยวหมึกอะอยู่ไหนกัน ไปนู่นไปท้ายเลยไปท้ายเลยรอดไปท้ายเลยรอดไปท้ายเลยเอายืนถนัด นะ ไปนู่นเลยไปนู่นเลย ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเฮียชานไปรับฝั่งนู้น นะเอาเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บก่อได้ก่อ ส่งได้ส่งส่งได้ส่งยื่นปลายคันยื่นปลายคันไปยื่นปลายไป เอาจับไปดิเก็บอันนี้เอาออกเอาเบ็ดเล็กออกเบ็ดเล็กออก เบ็ดเล็กออกครับเบ็ดเล็กออกเคลียร์เลยเคลียร์พื้นที่หลัง เอา เคลียร์พื้นที่ข้างหลังเอาไปนู่นเลยเบ็ดเล็กไป ไปเคลียร์เคลียร์อันนี้กอ ไป กอไปครับกอไปอันนี้กอไป
balance เรือหน่อย balance เรือหน่อย
กอไปก่อน เอาจุ่มน้ำไว้ก่อนเดี๋ยวเหยื่อมันตายเอาลงน้ำไว้ก่อน
หนูถ้าหนูไม่ยืนฝั่งนี้หนูร่วงนะเนี่ย
อันนี้เบ็ดอะไรวะเนี่ย เ
อ๋ออันนี้เบ็ดติดอยู่กับฝั่งนู้นปล่อยไว้ก่อนปล่อย
บ็ดอะไรเนี่ยเดี๋ยว เออช่างมันช่างมัน ช่อน
อีซีใช่
อ๋อ
อีซี
อีซีหรือช่อนวะ
อีซี
อีซี
ใช่
นะพี่ มาเอา
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตามมาตามมา
โอ้ย
โอ้ยหูช้าง
โอ้ยหู เอาเฮ้ยตะขอไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้นเอาเฮียกออีซีไว้
ว่าทำไมหูช้างมันตามมา
อีซีอีซีเฮียกอได้กอ กอได้กอการพวก โอเคยังไม่ก่อนลูกระวังตะขอเอาขึ้นมาก่อน
ไปแล้ว
โอเค
โอ้
เดี๋ยวโอ้ย
มีส่วนร่วมหลายคนนะ
เละงานนี้ อันนี้ลงก่อน ผมตัดไม่ต้องไม่
โอ้โหเกือบไปแล้วนะเข้าปากห่างจากปากนิดเดียว
ได้เราต้องตัด
อุ้ยดูเกือบหลุดอ่ะ
สามทางแก้วนะพี่
เอ้าโอ้
โดนครับ
เอา
ไม่เท่าตัวนี้เล็กกว่า
เอา gripper ให้หน่อย
เล็กกว่าเยอะเลย
ลงไป
เอาไซส์8แล้วเนี่ย ไซส์7ไซส์8แล้วครับเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ย
ยันจัง
อย่าเพิ่งไปจับมัน ปลายังไม่ตาย
ยันจัง
เฮ้ย ความสุขความสุข
ปืนนั่นน่ะ
ปลาตรงนี้ยังเลี้ยงก่อนอยู่นี่ ต้องตัดมันปั่นไม่เข้ามือสาวอันตรายไง
โอ้ยสลิงอันนี้ด้วย
โอ้ยกิน
ตาช้างไงไอ้เส้นที่ผมมัดที่หลังนี่ป่ะ
gripper เถอะ gripper ให้หน่อยในรัง
ครับมันมาแบบนี้มันเละเทะแบบนี้เราต้องเคลียร์ไง
ก็ใช้อันเล็กๆก็คมกว่าอันใหญ่
ข้างไหนก็ได้อะ
อันเนี้ย
มันมีใหญ่กว่านี้เปล่าวะ
ตัด
โอ้ยในคอนู่น
ขนาดนั้นไม่ต้องไป
อยู่ในคอนู่น
อ๋อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันล็อกแล้ว
ทำไมอ่ะโอ้โหกินลึกกว่าเอ๊ะ
ลงปากมันเลย
นี่ เดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะบี้หย่อน
ครีมอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหแม่นมากเลยผม
เท่าไหร่
7
ฮะ
7
เกียรติเลยตัวเท่าไอ้น้องการมันได้เด้ ใช่ปะ
7
เกียรตินะ
7
เออ
7 โล เอาขอกันไกลหน่อย
แล้วผมตอนนี้พอแล้ว
ขอกันไกลหน่อย กันไกลกันไกล ผมรู้ว่าพวกคุณคิดอะไรอยู่เอากันไกลมา
<laughs> โอเคครับผมสวยงามสวยงาม นี่กันไกลอยู่นี่
ผมรู้ว่าพวกคุณคิดอะไรอยู่ ได้ไหม
เลือดเต็มเรือแน่ไม่ทันแล้ว
นี่เอา ไม่เป็นไรเราเลอะเอาเดี๋ยวไปวางแคมเรือเดี๋ยวไหลลงน้ำจบ
เอานี่มาเอานี่ เอาถังมาให้นั่นหน่อย
พอนะครับ
พอแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก
ไม่อะไรอ่ะ
มันเลอะแล้ว
เอาถังไม้นั่นหน่อยเดี๋ยวมันจะไหลลง
มันไหลแล้วนะมันไหลแล้วไม่อยู่แล้วช่างมันเดี๋ยวเอาน้ำเข้าเรือเดี๋ยวก็วิทย์เอา
ฮะ
ไม่เป็นไรหรอก นี่เขาคือ
กัดไม่โดนแล้วเนี่ย
ตอนเลือดครับ
เฮ้ยไหนถ่ายด้วยเหรอ
ถ่ายด้วยไม่เป็นไร